ครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็จะพามาดูในส่วนของต้นมะละกอนะครับ ต้นนี้เมื่อคืนก็มีฝนตกค่อนข้างหนักนะครับ ตกนานมากเลยนะครับ ประมาณทั้งวันเลยนะครับ ฝนตกนะครับ ทีนี้ก็เลยพบปัญหานะครับ ปัญหาอะไรก็คือในส่วนของนี่นะครับ ต้นมะละกอต้นนี้เริ่มเอียงแล้วนะครับ เห็นไหมครับดู ถ้าดูด้านนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ เดี๋ยวดูขยับมาไกลๆหน่อย นี่เห็นไหมครับ ค่อนข้างเอียงเลย2 วันก่อนต้นยังจะตรงอยู่นะครับ แต่พอมาวันนี้นะครับ นี่ เอียงเห็นไหมครับนี่แต่ก่อนจะตรงนี้ครับปื๊ด ตอนนี้มาเอียงมาทางนี้ละนะครับ เกิดจากอะไรเกิดจากฝนตกหนักนะครับ แล้วก็ดินตรงนี้เป็นดินถมใหม่นะครับ เห็นไหมครับนี่ เดี๋ยวผมจะลองจับโยกดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่โยกได้เลยนะครับ นี่ อันนี้เป็นปัญหาแล้วนะครับนี่ แล้วก็ในส่วนของด้านบนมันจะมีลูกค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ ลูกก็น่าจะประมาณลูกละโลเห็นไหมครับนี่ มีอยู่ 3-4 ลูกก็น่าจะประมาณเกือบเกือบ 4-5 โลนะครับนี่ที่อยู่ด้านบน ประกอบกับความสูงนะครับ แล้วก็ต้นมีขนาดเล็กนะครับ รากมันอาจจะยังยึดเกาะ ได้ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ ประกอบกับดินเนี่ยมันมีความชุ่มน้ำทำให้ดินมันอ่อนนะครับ ต้นมันก็เลยเอียงประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราต้องทำการแก้ไขนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ไม้เนี่ยมาค้ำนะครับ บริเวณด้านนี้นะครับ ค้ำขึ้นมาตรงนี้ ถ้าหากเราไม่ค้ำนะครับนี่ เดี๋ยวต้นมันก็จะโค่นล้มลงมานะครับ เนื่องจากว่าดินมัน อ่อนนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยมันมีผลค่อนข้างเยอะ น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ มันก็จะทำการ เอียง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 มาเรื่อยๆจนถึงพื้นนะครับ พอมันเอียงมาปุ๊บรากมันก็จะลอย รากบางส่วนก็อาจจะขาด ทำให้มันสร้างอาหารหาอาหารไม่ได้นะครับ ก็จะส่งผลโดยตรงต่อต้นมะละกอก็คือจะทำให้ต้นเนี่ยยืนต้นตายนะครับ อันนี้ไม่ได้เกิดจากน้ำขังนะครับ เกิดจาก รากมันไม่ที่จะสามารถชอนไชไปหาอาหารในดินได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ ปลูกในพื้นที่ลาดเอียง แล้วก็มีต้นค่อนข้างลูกเยอะลูกดกนะครับ อันนี้ต้องทำการค้ำกิ่งช่วยไว้นะครับมิฉะนั้นแล้วต้นอาจจะล้มแล้วก็ได้รับความเสียหายได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ อันนี้เป็นส่วนของมะละกอต้นเอียง เกิดจากฝนตกชุกครับผม สวัสดีครับ